ใต้แป้นสตอรี่ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมที่ทุกคนจับตามองนะครับ ระหว่าง Los Angeles Lakers ไปเยือน Phoenix Suns นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ 5 นะครับ ก่อนหน้านี้เสมอกันอยู่ 2-2 นะครับ เกมวันนี้ทุกคนลุ้นว่าแอนโทนีเดวิสที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมที่ 4 จะลงเล่นได้หรือเปล่า ภาพก่อนเกมนะครับ มีแอนโทนีเดวิสลงมาวอร์มที่สนาม ทุกคนก็ต่างใจชื้นว่าอาจจะได้เห็นแอนโทนีเดวิสลงเล่น แต่แล้วก่อนเกมก็มีการยืนยันว่าเดวิสไม่สามารถลงเล่นได้ จะใช้เป็นมอริสลงเล่นแทนนะครับ เข้ารูปเกมกันเลยดีกว่า เปิดเกมมาเลบรอนเจมเปิดโหมดเพย์ออฟนะครับ ทั้งจ่ายทั้งยิง พาทีมขึ้นนำไปก่อนนะครับ 10 กว่าคะแนน ช่องว่างคะแนนประมาณ 5-7 คะแนน แต่แล้ว Phoenix Suns ระบบทีมดีกว่าเล่นในบ้านทุกคนเล่นได้ดีมากๆ คนที่โดดเด่นที่สุดตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ ผมยกให้เป็นเดวินบูเกอร์นะครับ เดวินบูเกอร์เนี่ยเข้ามายิง fake 3 แต้ม 2 คะแนนไดเข้าหาห่วง พา Phoenix Suns ตีเสมอนะครับ จบควอเตอร์แรกเดวินบูเกอร์เนี่ยเก็บไปประมาณ 18 คะแนน แล้วก็พา Phoenix Suns เนี่ยนำห่างเลเกอร์เกือบ 10 คะแนนเลยทีเดียว ควอเตอร์แรกเนี่ยจบลงที่สกอร์ 34-26 นะครับ แล้วก็เปิดควอเตอร์ที่ 2 มา เลเกอร์ทำได้ไม่ดีเลยนะครับ ครึ่งหนึ่งของควอเตอร์ที่ 2 เลเกอร์ไม่ได้แต้มเลย เป็น Phoenix Suns เนี่ย run รัวๆนะครับ run ประมาณ 16 แต้มติดนะครับทำให้ช่องว่างของแต้มเนี่ยหนีไปแบบโอ้โหห่างมากอะ่ะ ห่างแบบตามแทบไม่ทันอ่ะ เฉพาะควอเตอร์ 2 อย่างเดียวเนี่ยซันทำได้ 32 คะแนน เลเกอร์ทำได้ 10 คะแนนนะครับทำให้จบครึ่งเนี่ยช่องว่างของแต้มเนี่ยขาดกันอยู่ประมาณ 30 แต้ม แทบจะจบเกมแล้วนะครับ Phoenix Suns เนี่ยได้ทั้งหมด 66 แต้ม เลเกอร์ได้แค่ 36 คะแนน ห่าง 30 แต้ม แทบจะโยนผ้าขาวแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละ เข้าควอเตอร์ที่ 3 เนี่ยเลเกอร์พยายามจะสู้แต่ก็สู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ควอเตอร์ที่ 4 เนี่ยเป็นตัวสำรองเล่นกันละอ่ะมาดูชำแหละหลังเกมนะครับ ข้อแรกเลย ผมขอตีไปที่เลเกอร์ก่อนนะครับ อย่างแรกเดนิสชูเดอร์นะครับ เดนิสชูเดอร์วันนี้ไม่มีส่วนต่อเกมเลยแอสซิสต์ก็ไม่ได้ทำคะแนนก็ไม่ได้ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเลเกอร์เนี่ยตัวทำคะแนนหลักของเลเกอร์นะครับ คนแรกเนี่ยเป็นแอนโทนีเดวิส คน2เนี่ยเป็นเลบรอนเจมส์แล้วมือ3เนี่ยมันคือเดนิสชูเดอร์ เดนิสชูเดอร์วันนี้เล่นไป 25 นาทีนะครับ ทำแต้มไม่ได้เลยสักแต้มนะครับ ยิงไปทั้งหมด 9 ครั้งไม่ลงเลย แอสซิสต์ได้แค่ 1 ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นคนที่น่าผิดหวังมาก ๆ แล้วตัวเขาเนี่ยไม่ยอมต่อสัญญากับเลเกอร์นะครับ หวังว่าจะไปหาทีมใหม่ที่แบบให้เงินเขาได้เยอะกว่า แต่ว่าถ้าเล่นได้แบบนี้จบเฮนะครับ เรื่องเกมแท็กติกเนี่ยซันทำเหมือนเกมที่แล้วนะครับเลเกอร์ไม่ยิงเขาก็หดโซนสู้ ซึ่งเดนิสชูเดอร์พยายามจะได้เข้าไปแต่ว่าไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับ ส่วนข้อที่ 2 เนี่ยก็ต้องมองถึง KCP นะครับ วันนี้เข็นตัวเองลงเล่น แต่ว่า KCP เนี่ยผมว่าเขายังไม่สมบูรณ์นะ แล้วก็จับเดวินบุ๊กเกอร์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะ อันนี้ก็ไม่สามารถตำหนิเขาได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถมีคะแนนมาช่วยทีมได้เลย ข้อถัดมา มอนเทสแฮเรลนะครับ ผมเนี่ยระหว่างเกมก็ไปเข้า clubhouse ของต่างประเทศนะครับ ทุกคนถามคำถามเดียวกันว่า เมื่อไหร่จะปล่อยมอนเทสแฮเรลลงมา มอนเทสแฮเรลเป็นผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมนะครับทำไมถึงไม่ยอมใช้เขาทำไมโค้ชถึงไม่ลองใช้เขาบ้าง ทั้งๆที่โค้ชเนี่ยลองใช้มอริสแล้วลองใช้กาซอแล้ว แล้วมันก็เล่นได้ไม่ดีในเกมวันนี้ น่าจะลองปล่อยมอนเทสแฮเรลออกมาเล่นบ้าง เกิดคำถามว่าแฟรงค์โวเกิลคิดอะไรอยู่ มอนเทสแฮเรลมีความกระหายอยากจะเล่น เกมที่แล้วเขาแพ้ได้เล่นนิดเดียวเขาออกมาทวิตแบบเสียดสีทีม แต่ว่าทำไมโค้ชถึงไม่ใช้เลยสักนิดนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นคำถามกับแฟรงค์โวเกิลว่าจะต้องทำยังไงต่อไปนะครับเลเกอร์ตอนนี้แย่มากจริงๆ ฝั่ง Phoenix Suns นะครับ วันนี้ต้องชื่นชม Phoenix Suns ว่าทำได้ดีมากๆ ตอนแรกเนี่ยแม้โดนนำไปเขาไม่ตื่นตระหนกเลยสักนิด แล้วก็เล่นใน game plan ของเขานะครับ คนที่ต้องชื่นชมมากสุดคือเดวินบุ๊กเกอร์นะครับ วันนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยวันนี้เขาเก็บไปทั้งหมด 30 คะแนน 7 rebound 5 assist นะครับ field goal ก็สูงถึง 56%วันนี้โดดเด่นมากๆ เด่นตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ แล้วก็ผู้เล่นอื่นๆเนี่ย นอกจากคุณจะปิดเดวินบุ๊กเกอร์ ปิดคริสพอลปิดเอตันแล้ว แต่ยังมีไมเคิลบิเจก็ขึ้นมาได้ รวมทั้งชุด 2 วันนี้คาเมรอนเพเด่นมากๆ ช่วยทีมทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องมากๆนะครับ เอาล่ะ วันนี้ Phoenix Suns เล่นกันได้ดีมากๆนะครับ turnover ต้นเกมก็ไม่มีรูปเกมก็เล่นเป็นไปตามรูปแบบลื่นไหลได้ดีมากๆ แล้วก็ assist เนี่ยการส่งให้การทำจังหวะให้กันเนี่ยสูงถึง 29 ครั้งนะครับ เรียกว่าชนะเลเกอร์ทุกอย่างนะครับ เกมวันนี้แถมให้แล้วกันระหว่างเกมนะครับ quarter 3 ไปปลายๆนะครับคริสพอลมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ อันนี้แฟนเลเกอร์ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ถ้าคริสพอลเจ็บหนักจริง เกมหน้ากลับไปเยือนเลเกอร์อาจจะยังมีลุ้นตีเสมอมา หรือว่าต้องมาลุ้นว่าแอนโทนีเดวิสลงได้ไหมนะครับ ลองดู 2 ปัจจัยนี้ เกมหน้าดูคริสพอลฟิตไหม แล้วก็แอนโทนีเดวิสไหวหรือเปล่า เกมหน้านี้หลังพิงฝาแล้วนะครับ ถ้าเลเกอร์ตกรอบแรกนะครับ ไม่สามารถเอาชนะ Phoenix Suns ได้นะครับ นี่จะเป็นรอยด่างของเลบรอนเจมส์นะครับ เลบรอนเจมส์เล่นบาสมาทั้งชีวิตในเพย์ออฟไม่เคยตกรอบแรก หรือที่เลเกอร์จะเป็นที่แรกที่เขาตกรอบ เอาละทุกคำถามที่ผมทิ้งไว้นะครับดินิชชูเดอร์ดีพอไหมมอนเทสแฮเรลควรได้ลงเล่นมากกว่านี้หรือเปล่า แล้วก็ Lakers จะรอดในรอบแรกไหม คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าคิดยังไง วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ